สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้วพี่น้อง สำบายกันดีบ่จ้าสำบายกันบ่สำบายดีกันบ่จ้า เออเนาะ <laughs> เว้าผิดเว้าถูกนะพี่น้องวันนี้มากินบักส้มโอนำกันแล้วก็แจ่วนิดนึงจ้ะ มากินนำกันเนาะ ยั่วๆจ้ะ บ่ได้เอามีดออกมาจากครัว แซ่บคือเก่าไปบ่แซ่บก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง สายกินมาทางพี่ แจ่วจ้ะแจ่วหน่อยหนึ่ง มันก็บ่เปรี้ยวดอกแต่ก็อยากจำมันมา หน่วยละ25 บาท ซื้อมาเมื่อวานบ่เมื่อวานจ้ะ พี่น้องได้ยังกินแลง มากินนำกันเด้อบักส้ม ส้มโอจ้ะ โอ้ยมันบ่เห็นเนาะว้าว บ่เห็นดอกจ้ะ กินผู้เดียวเนี่ย พี่น้องได้ยังกินแลง น้ำลายแตก ส้มโอ บางหม่องแพ็คละ80 90จ้ะ มันก็บ่แซ่บเท่าหน่วยละ25 บาท อันนี้แซ่บจ้ะ พอเดี๋ยวสิซื้อมาอีกอยู่ มาข่อยป้อน พริก ว่าสิบ่ถ่ายดอก เออถ่ายแหน่จักหน่อยเนาะ หอมปากหอมคอจ้ะพี่น้องจ้า กินผู้เดียวจ้ะอ้วนผู้เดียว บ่มีหมู่พร้อม โดนทิ้งหมดแล้ว คุยนำพี่น้องนี่แหละเนาะ บ่จ้ำก็แซ่บจ้า ข่อยป้อน เม็ดหลาย แซ่บบ่แซ่บเลียฮอดมือ กินแล้วถ้าท้องน้ำจ้ะพี่น้อง เอาไปยำเนาะ คือสิแซ่บ ยำแบบใดว่า ยำที่เขาเจ้าเฮ็ดนั่นล่ะจ้ะ สามมันดอกเนาะ เฮากินของเฮาดีกว่า น้ำลายแตก
ผู้เอาตัวที่
บ่ได้เอาเม็ดออกมา
ไปได้
อาจจะมีเสียงดังแหน่เด้อจ้ะเขาเจ้าคุยกัน
เป็นที่
มา กินแล้วก็จั่งไปล้างถ้วยจ้ะพี่น้องให้มันซื่นเนาะ
เดี๋ยวลูกเตรียมไม้เข้า
ค่อยปั้น
เข้าเปลี่ยน แล้วก็ต่อเข้ากับโจกับไป ต่อเข้าของ เป็นตัวเขาเป็นสี ต่อเข้ากับ เมื่อเสร็จ ก็เข้า ไม่ ต้องไปอ่านดู
คำสุดท้ายแล้วจ้ะ ไปละ
เหนื่อย
คำสุดท้าย ไปแล้วจ้ะ
ได้เก็บหนังอะไร
บ๊ายบาย